แม่น่าเสียดายสุดท้ายแม่งล้ำหน้าไปซะก่อน แม่น่าเสียดายสุดท้ายแม่งล้ำหน้าไปซะก่อน ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว สุดยอดกล้วยทอด2 ถุง สุดยอดกล้วยทอด2 ถุง โอ้โห กดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล โอ้โห กดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล โอ้โห ตายคาที่วอนพาส่งศาลาสี่ด้วยครับ โอ้โห ตายคาที่วอนพาส่งศาลาสี่ด้วยครับ เช็ดแค่กดไป5ฟีฟ่านี่ตั้งท่ามอบบัลลงดอเลย เช็ดแค่กดไป5ฟีฟ่านี่ตั้งท่ามอบบัลลงดอเลย โคตรโหดกระโดดยิง โคตรโหดกระโดดยิง ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์ โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์ มึงเสียบมากูล็อกหลบแล้วตบด้วยซ้าย มึงเสียบมากูล็อกหลบแล้วตบด้วยซ้าย ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่ เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่ หนีออกจากเกมเหรอได้เดี๋ยวกูให้พี่คอสตาตามไปฆ่ามึงแน่ หนีออกจากเกมเหรอได้เดี๋ยวกูให้พี่คอสตาตามไปฆ่ามึงแน่ พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต ถึงฝีมือจะ1,500แต่อวตารพี่โคตรหรูเทพทูรู้จักไหม ถึงฝีมือจะ1,500แต่อวตารพี่โคตรหรูเทพทูรู้จักไหม ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง